มุมมองของพี่สาวสองพันวันนี้พี่สาวสองพันอยากจะบอกว่าเลขหวยเนี่ยเนาะกำฝันแน่แท้บะแป๊เครื่องหมุนป้าแก้วป้าลุนเจื้อหอมปอเสียงเจื้อหอมนี่หมายจะเอาไว้ปลูกจะเอาไว้ให้มันขยายพันธุ์เสี่ยงมดนะเจ้าเนาะอ่า คือเลขหมุนเลขเลขออโต้เลขมันมามีอย่างแน่นอนสักอย่างเนอะนะเจ้าจากตั้งเหนือจากตั้งใต้จากตั้งอีสานจากตั้งอ่า หลวงพ่อหลวงแม่อ่าแม่นั้นแม่นี้นักใบหวยในโซเชียลทั้งหลายนะเจ้าอาจารย์นั้นอาจารย์นี้สมัยก่อนแล้วเล่าให้ฟังก่อนเนอะนะเจ้ามันจะมีเป็นกระดาษเหมือนคล้ายๆกระดาษสี่เหลี่ยมนี่นะมันจะมีเอามาบาบอกว่าอ่า เลขนี้ระวังอย่าระวังระวังบนล่างเหนือใต้ออกตกโอ้ยอันใดก็ดีระวังแล้วประเดี๋ยวนี้ลองโทรไปซื้อเถอะลองเจ้ามือเถอะคนที่เปิ้นมีเจ้ามือประจำเปิ้นก็จะรู้ดีเนาะพี่สาวสองพันบัได้ส่งส่งเสริมการเล่นหวยเล่นแชร์แต่ว่าพี่สาวสองพันมาอู้ถึงหลักความจริงว่าพี่น้องเฮาบางคนมีเลขรถ บางคนมีเลขโทรศัพท์ บางคนมีมีเลขอ่า คนตายเนาะบางคนมีเลขอ่า เข้าฝัน บางคนหันงู บางคนหัน หันอะไรอย่างก็จะเป็น บางคนหันกันอย่างก็จะเป็นตัวเลขหมดอ๋อในเลขนั้นเลขรถยนต์กาเลขในข่าวกานะเจ้าแล้วแม่นั้นแม่นี้เจ้าป้อนั้นบ้านบ้านเฮานี่ก็จะมีเจ้าป้อตับหลวงเนาะ <laughs> เจ้าป้องวงข้าวเนาะ <laughs> ไปบ้าหรือเปิ้ลมาได้พี่สาวสมัยมาได้ล้อเลียนมาได้ว่าหรือเปิ้ลแต่ว่าเลขมันเยอะเกินไปแล้วที่สำคัญเจ้ามือยุคนี้สมัยนี้สมัยก่อนนี่อ่าบะหมี่เลขอั้นบะหมี่เลขดังจากนั้นเพราะว่าการสื่อสารการโซเชียลมันบะหมี่เนาะแต่ประเดี๋ยวนี้เลขนี้ก็เลขอั้นอันนี้ก็เลขดังอันนี้ก็เลขมาจากที่นี่แม่นั้นแม่นี้นักใบหวยเต็มไปหมดนะเจ้าทางโซเชียลและคนก็ไปยุดดูพี่สาวสองพันคนนึงแล้วไปยุดดูแต่บอกตรงๆว่าเลขที่เปิ้นดังๆเนี่ยที่ว่าแม่นั้นแม่นี้บอกพี่สาวบ่เคยซื้อเลยถึงเคยลองไปซื้อครั้งหนึ่งแล้วเปิ้นบอกว่าอั้นแล้วตั้งแต่นั้นมาพี่สาวสองพันบาทซื้อแถมเลยเพราะเหตุผลที่ว่าเปิ้นอั้น <laughs> ก็เพราะว่ามันอั้นอั้นแล้วจะซื้ออย่างใดแม่ก็เจ้าก็คือด้วยเหตุผลที่ว่าเลขมันอั้นแต่บอกไว้เลยเจ้าเนาะอย่าหวังนะเจ้าก็หวังมากมาได้ก็คือหวังมันเป็นความหวังของเราเนาะมันเป็นความหวังของคนจนบางคนบอกมาได้หวังอยากร่ำอยากรวยแต่หวังว่า สักวันหนึ่งก็มีนี่ไส้หนี้ไส้สินกินเออพอกินพอใจกับปอบางคนก็ว่าแต่ว่าไปหันโพสต์โพสต์หนึ่งว่าไม่ได้หวังร่ำหวังรวยแต่ขอไม่มีหนี้มีสินและพอกินพอใช้เอออันเนี้ยเนาะมันจะอยู่ได้นะเจ้าคือห้ามหวังห้ามมีความหวังหวังอะไรไม่ได้กับเลขหวยอุ้ยง่ายมันเป็นของมาแน่มานอนและที่สำคัญถ้าเราไม่ถูกจงภูมิใจเถิดเราเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ <laughs> มันจะถูกกันสักกี่คนนะเจ้ามันจะถูกกันสักกี่คนบอกได้เลยว่าตอนนี้อาจจะมีใจนะเปิ้นว่าโอ้ยมาเจ้ากำกำแยงมะแรงกำขว้าง <laughs> นะเจ้าบัดตอนนี้ตื่นเต้นระทึกหรอแรงมาเออเอ้ย เออเอ้ยแป๊ดไปอ่ะเออเอ้ยบัดใจสักคำเหลือก็เออเอ้ยบัดได้สักเลขอย่างเนาะเจ้าแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าบัดได้ให้กำลังบัดให้กำลังใจกันเลยพี่สาวใจอ่อนกันนะฟังพี่สาวอู้ก็คือเลขที่เด่นเด่นดังๆแล้วก็มันก็จะไปออกเลขเด่นเลขดังเหี่ยตัวนะเลขที่แม่นั้นแม่นี้อย่าเลขพญานาคป้องเลขอ่าเจ้าปู่เจ้าป่าเจ้าเขาอ่าปีศาจนางไม้เทวดาที่เปิ้นฮื้อมาแหบล้อแล้วไหนจะเลขเขาฝันไหนจะบัตรประชาชนไหนจะหมดอ่า เลขรถเนาะไหนจะเลขท้ายเนาะเลขโทรศัพท์อย่ามันเยอะแยะไปหมดนะเจ้าเนาะเอาเอาอย่างนี้กันแล้วกันไตร่ตรองให้ดีนะเจ้าวันนี้หรือว่าวันพุธวันฮือจะเป็นโชคเป็นลาภของเฮามันก็ว่าได้เปิ้นบอกว่าไม้สอดตากวยเนาะมันจะตัดหรือบ่ตัดมันจะแม่นหรือบ่แม่นตัดเท่านั้นว่ากำกำพี่สาวสองพันก็ซื้อเจ้าซื้อหวยหลวงหรือลอตเตอรี่นะสองสามใบนะเจ้าซื้อสองสามใบสองสามเลขเนาะเจ้าแล้วก็ ใต้ดินเนาะอู้ง่ายๆว่าไข่ลาบนะเจ้าลาบแต่มันก็ลาบ